ไม่จริงใช่
ไม่จริง
หนูแค่ร้องไห้ ร้องไห้ เพราะว่า อ่า หนูเครียด
เออ
ปัญหาหลาย ๆ เรื่อง
เขาก็อ้างว่าหนูโดนของเหรอ
ใช่ค่ะ เขาดู ด เขา หนูไปดูดวงกับเขา เขาบอกว่าหนูโดนของ
อ๋อนี่คือจุดเริ่มต้นคือน้องคนนี้ไปดูดวงกับหมอดูชื่อว่า
หมอแหวนค่ะ
อีแหวนชื่ออีแหวนอีดอกชื่ออีแหวนนะคือดวงเราไม่ดีเราคิดว่าเราดวงไม่ดีเลยไปหาอีแหวนอีดอกนี่ดูดวง
ใช่ ค่ะ
แล้วเขาทักหนูว่า
เขาก็บอกว่าหนูดวงไม่ดี หนูโดนแฟนทำคุณไสยใส่
เออแล้วยังไงต่อ
เสร็จแล้วแกก็พาหนูมา แกก็บอกว่าให้หนูอะแก้ของกับแก
แก้ยังไงครับ
สามพัน สามพันเก้า แกจะแก้ของให้
แล้วเสียไปสามพันเก้าไหม
ไม่ ไม่เสีย หนูไม่มีตังค์ แล้วทีนี้แกก็เลยบอกว่า ไม่มีตังค์ไม่เป็นไร ยังไม่ต้องแก้ ก็เดี๋ยวพามารดน้ำมนต์ก่อน จะได้แบบ มันจะได้ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แกก็พาหนูมาที่วัดอะค่ะ
อ่า ก็คือวัดนี้
ใช่ค่ะ
แล้วหนูก็เริ่มมีอาการร้องไห้อย่างคลิป
แล้วหนูก็ไม่มีอาการ รดน้ำมนต์หนูก็กลับบ้านไป แล้วพอดีทางวัดเขามีงานไหว้ครูอะค่ะ วันที่ ห้า หนูก็มาทำโรงทาน พอหนูมาทำโรงทาน
แล้วในคลิปทำไมหนูร้องไห้ครับ
มาทำโรงทานแล้วเสร็จจากงาน แล้วก็นั่งคุยกันอยู่จะกลับบ้านน่ะค่ะ แล้วทีนี้หนูก็ร้องไห้ หนูเครียด หนูก็ร้องไห้
อ๋อเครียดก็มีคนมาจับ
ใช่ค่ะ แกก็บอกว่า หนู หนูแสดงอาการ อะไรอย่างเงี้ย แกก็ไปเรียกคนที่อยู่ในคลิปอะค่ะ มา มาเหมือน พ เป่าคาถา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีขึ้น ดีขึ้นหนูก็กลับบ้านไป
อืม
แล้วพอหนูมารดน้ำมนต์ที่วัด แล้วทีนี้หนูก็ร้องไห้อีก ก็ หลวง หลวงพ่อก็เลยให้นุ่งขาวห่มขาว เผื่อจิตใจจะได้ดีขึ้น หนูก็มา
อ่ะแล้วที่มันอ้วกมันเริ่มอ้วกตอนไหนอ่ะ
ไม่มีอ้วก ไม่เคยอ้วกค่ะ
แต่ทำไมเขาถึงสร้างสตอรี่ว่าเราอ้วกเป็นเส้นผมอ่ะ
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า
แล้วเขาได้บอกเราไหม
ไม่ได้บอกค่ะ รายละเอียดไม่เคยบอก
แต่เขาไปให้ข่าวว่าหนูอ้วกมาเป็นเส้นผมว่าหนูโดนของ
ค่ะ อ่า รายละเอียดที่ให้ข่าวหนูไม่รู้เรื่องเลยค่ะ เขาไม่เคยบอกเลย แล้วพอมีข่าว มีข่าวออกมาก็เหมือนกับก็คุยกันกับน้องสาว
คือแบบนี้เขาไปให้ข้อมูลจากนักข่าวในพื้นที่ว่ามันมีเด็กโดนของอ้วกมาเป็นเส้นผม
ค่ะ
ทีนี้เขาก็พยายามเอานักข่าวสตริงเกอร์ในพื้นที่มาทำข่าวใช่ไหม
ค่ะ
พอทำข่าวไปแล้วเนี่ยเขาก็ให้นักข่าวหยุดแล้วเขาอ้างว่าหนูทำให้วัดเสียชื่อเสียงใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วเขา อ่า เขา เขาเป็นคนบอกให้น้องสาวหนูติดต่อไปทางเพจหมอปลา
อ่าอ่าอ่า
แล้วทีนี้ทางเพจตอบ มีการตอบกลับช้าอะค่ะ ก็เลย เขาก็เลยบอกว่าแฟนเขา อ่า คนที่ชื่อธวัชชัยอะค่ะ นามสกุลเดียวกันกับทนายไพศาล
เอางั้นคุณเรืองฤทธิ์อ่ะ
ใช่ค่ะ ก็เลยติดต่อ เดี๋ยวให้แฟนเขาคุยกับทนายไพศาล
อ่า
อ่า จะได้ไวหน่อย แล้วให้ทนายไพศาลติดต่อมาทางหมอปลาค่ะเนาะ แล้วทีนี้เขาก็คุยกัน
อืม
แล้วเขาก็เอาคลิปมาให้ฟัง อ่า เป็นบทสนทนาระหว่างทนายไพศาลกับ อ่า คุณธวัชชัย
เพื่อให้เราเกิดความน่าเชื่อถือ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
พอ พอคุยไปเสร็จปุ๊บ นักข่าวก็มาทำข่าว พอมีการทำข่าว มีการทำข่าวประมาณว่า หนูอ้วกเป็นเส้นผม
เป็นผม
เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วทุกคนก็แบบ อ้าว ใครเป็นคนให้ข่าว ทั้ง ๆ ที่น้องสาวหนูแค่บอกว่า พี่หนูมีอาการแบบนี้ ๆ ในคลิปแค่ไม่กี่คลิป แต่คนที่ให้ข่าวกลายเป็นคนอื่นน่ะค่ะ ก็เลยกลัวว่ามันจะมีผลกระทบกับวัดกับอะไรอย่างงี้
อ๋อ
เขาก็เลยบอกว่า งั้นเดี๋ยวเขาจะให้แฟนเขาคุยกับทนายอีกที เพื่อที่จะแก้ข่าว
อ๋อ
ค่ะ เขาก็คุยกับทนาย พอ อ่า ทนายไพศาล พอคุยเสร็จเขาก็บอกว่า เนี่ยเขาได้โอนเงินเพื่อที่จะโอนเงินไปให้ทนายไพศาล เพื่อที่ทำการแก้ข่าวให้แล้ว
นั่นคือเขาอ้างตัวทนายไพศาลทั้งทั้งเรื่องจริงอ่ะเขาไม่ได้โอนให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และเขาก็อ้างว่าเขาโอนเงินส่วนตัวเขาให้ทนายไพศาล
ค่ะ
หลังจากนั้น
เขาก็มาเรียกกับน้องสาวหนู บอกว่าน้องสาวหนูเนี่ย เนี่ย น้องเป็นคนแจ้งเรื่องไปทางหมอปลานะ เป็นคนทำให้มี อ่า นักข่าวมาทำข่าว ทำให้หลวงตาเสื่อมเสีย ทำให้วัดเสื่อมเสีย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาเรียกเก็บเงินให้น้องหนูหาเงินให้ก่อนวันที่ ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดธันวานี้
สามแสนบาทใช่ค่ะ
และน้องหนูเครียดไหม
เครียดมาก แล้วเขาก็บอกว่าไม่ให้บอกแม่กับพี่สาว เพราะแม่กับพี่สาวเครียดอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะ น้องก็เลยไป ไปปรึกษาพี่ที่ทำงาน เพื่อที่จะหา กู้เงินมาใช้ให้กับแม่หมอในตรงนี้แล้ว
สามแสน
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ทางที่ทำงานเขาก็เลยบอกว่า อ่า เนี่ยจะกู้เงินน่ะ เอา ลองถามดูซิ เอาสลิปมาซิว่าโอนจริงไหม อะไรอย่างเงี้ย มาเป็นหลักฐาน
อ่า
พอน้องสาวหนูถามกลับไปทางแม่หมอ แม่หมอก็บอกว่า แฟนเขาก็เลยพูดว่า
ไอ้ธวัฒน์นี่นะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันตอแหลว่ามันไม่มันไม่ได้พูดอ่ะพูดว่าไง
ใช่ พูดว่า "ถ้าคุณถามหาสลิป แสดงว่าคุณไม่เชื่อใจผม งั้นพวกคุณก็จัดการกันเองแล้วกัน ผมจะไม่ยุ่ง
อ
แล้วจะให้นักข่าว
ื ม
จะปล่อยให้นักข่าวมาโจมตีพวกคุณ แล้วข่าวก็ออกไปแบบนี้ ทำให้วัดเสื่อมเสีย ทำให้พวกคุณเสื่อมเสีย ผมจะไม่ยุ่งกับข่าวนี้"
อืมเนี่ยไอ้ธวัชชัยพูดเป็นพระเอกเลยไอ้เปรต
ใช่ค่ะ
แล้วไงต่อ
น้องหนูเลยเครียด แล้วทางแม่หมอก็เลยกดดันเนี่ย หลวงตาไม่ฉันอาหารนะ ไม่ ไม่ออกมารับแขกเลย เครียดมาก ทุกคนในวัดเครียดมาก นักข่าวก็ยังมาวนเวียนอยู่ น้องหนูทำงานอยู่ไม่เป็นอันทำงานเครียด
อ๋อ เพื่อกดดันให้น้องโอนตังให้เขา
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่คือวิธีการหาแดกของอิมอิมอิมแม่อีแม่หมอไก่ธวัชชัย
แล้วค่ะ แล้วพี่ที่ทำงานเขาก็ น ของ พี่ที่ทำงานของน้องอะค่ะ เขาก็เลยบอกว่า มัน มันแปลก ๆ ก็เลยเลือกที่จะปรึกษาหนูกับแม่ พอปรึกษาหนูกับแม่ก็เลยรู้ว่า มันไม่ใช่ความจริง
อ่าแล้วก็เริ่มมีการติดต่อหาทนายไพศาล
ค่ะ เริ่มปรึกษา
ว่ามันจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ก็ติดต่อทางทนายไพศาล ก็ไม่ใช่ความจริง
คือถ้าเราไม่ติดต่อทนายไพศาลเราอาจจะเสียเงิน
ใช่ค่ะ ใช่
คือผมบอกกันว่าผมกับทนายไพศาลเนี่ยและแม้กระทั่งกบอยเสียเปียเนี่ย การช่วยเหลือคนแต่ละเคสเนี่ยเราไม่เคยเอาเงินใคร และผมกล้าพูดเลยว่าถ้าใครทำผิดอ่ะเอาเงินมาปิดปากสื่อไม่ได้แน่นอนเพราะสื่อเขาให้เป็นความเป็นธรรมทั้งสองฝั่งว่าจริงหรือไม่จริงผมเองเหมือนกันผมก็ไม่สามารถเอาเงินไปปิดสื่อได้ถ้าหมอปลาทำผิดอ่ะสื่อก็ต้องทำเสนอข่าวว่าหมอปลาคุณทำจริงหรือเปล่าเราก็ต้องมาแก้ไขเงินมันไม่สามารถปิดสื่อส่วนกลางนี้ได้หรอก เพราะขอให้ความเป็นธรรมและผมก็ไม่เคยรับเงินใคร ถ้านำเสนอข่าวเราก็ต้องอยู่ในข้อเท็จจริงอยู่แล้วอ่ะจริงไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ยังดวงดีนะที่ยังไม่โอนให้
ใช่ ไม่มีหรอกเงินสามแสนหาไม่ได้หรอก
นี่คือความตอแหลของอีอีหมอหมอชื่ออะไรนะ
หมอแหวน
อีแหวนมึงเปลี่ยนเป็นจากอีแหวนนะเป็นอะไรรู้ไหม กุญแจข้อมือที่จะล็อกมึงเข้าตารางนะจ๊ะอีแหวน แค่นี้แหละอีแหวน